วันนี้พี่จะมาแจก ID ผลพระตึงๆกันนะครับน้องๆใครที่อยากได้ ID นี้นะครับเพียงแค่กดไลค์นะครับให้ถึง100ไลค์แล้วก็กด Subscribe กดติดตาม YouTube ให้พี่ด้วยนะครับ Dragonshop ร้านจำหน่าย ID ไก่ตันราคาโดนใจ มี ID ไก่ตันให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ID ไก่ตันโมจิตื่น ดาบคู่ เผ่า V4 ไก่ตันผลเสือ และอื่นๆ อีกมากมาย ลองมาเลือกกันได้ที่ร้าน Dragonshop ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลย ก็น้องๆหลายคนนะครับน่าจะเห็นไปแล้วนะครับว่าพี่เคยทำการแจก ID ผลพระไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยอดไลค์หรือว่ายอดคนติดตามเนี่ยมันไม่ถึงเป้านะครับก็เลยไม่ได้แจกไปนะครับทุกคน พี่ก็เลยเอารหัสนี้มาแจกอีกรอบนึงนะครับก็นี่เลยนะครับเป็น ID ผลพระนะครับมีเงินเขียว63ล้านนะครับแล้วก็เงินม่วงนะครับ140,000เลยนะครับถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน ID นี้เนาะก็จะเป็นผลพระแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าเป็นผลพระยังไม่ตื่นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูแบบ ไอเทมกันดีกว่านะนี่นะครับดาบก็ยังเป็นดาบทั่วไปนะครับทุกคนก็สามารถไปเล่นไปตามหาดาบกันได้นะครับคือความสนุกเนี่ยยังคงอยู่นะครับของยังไม่ตันนะแต่ว่ามีดาบยามามาให้แล้วนะครับทุกคนนี่สามารถเอาไปเล่นกันได้เลยเนี่ยตีศูนย์ของคาตาคุริก็มีนะครับสไปไทเดนนะฮะก็มีกีตาร์บุ๊กนะทุกคนนี่กีตาร์บุ๊กก็มีผ้าคลุมคาตาคุรินะครับนี่แล้วก็มีผล spider ผล love ผลแมกมาผลหนวดขาวโอ้โหผลแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับเนี่ยยังไม่พอนะครับยังมีผลแสงผล dark โอ้โหผลเยอะจัดผลไฟก็มีนะครับผลน้ำแข็งก็มีโอ้ประมาณนี้นะครับสำหรับผลปีศาจนะครับแล้วก็มี dark fragment นะครับ8อันนะครับมีอะไรเนี่ยกระจกนะครับโอ้โห ไอเทมแบบจุกๆนะครับเราสามารถเอาไปเล่นเอาไปปั้นตัวต่อได้เลยนะฮะทุกคนไปทำแบบ2ดาบคู่โอเด้งอะไรแบบนี้นะฮะไปหาทำกันได้เลยนะใครที่อยากได้นะครับกติกาง่ายๆนะครับเพียงแค่กดติดตามนะครับกด Subscribe ช่องพี่นะครับก็คือ YouTube มีมาร์นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็กดไลค์นะน้องๆขอเพียงแค่100ไลค์เท่านั้นนะครับ100ไลค์พี่ก็แจกไปเลยนะครับแจกจริงแน่นอนไม่จกตานะทุกคนและที่สำคัญนะครับขอให้น้องๆคอมเมนต์นะครับว่าติดตามพี่แล้วหรือยังนะครับเช่นคอมเมนต์ว่าติดตามแล้วครับอะไรแบบนี้นะครับ เอาพิมพ์ชื่อเล่นด้วยดีกว่าเอากติกาเหมือนเดิมเลยเหมือนผลโมจิเมื่อกี้เลยก็คือพิมพ์ชื่อเล่นนะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับว่าติดตามพี่แล้วหรือยังนะครับอย่างเช่นว่าพี่ชื่อมาร์ทใช่ไหมครับพี่ก็คอมเมนต์ว่าชื่อมาร์ทครับกดติดตามให้แล้วครับอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่ทำตามกติกานะครับก็อาจจะหมดโอกาสได้ลุ้นไปนะครับพี่จะแจกเฉพาะคนที่ทำตามกฎกติกาเท่านั้นนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยมันลงดันไหวไหมวะพี่จะลองแบบไปโซโล่ดันพระดู <laughs> ไปลงโซโล่ดันพระเลย เดี๋ยวดูมันจะไหวจะตึงหรือเปล่า เก็บกล่องก่อนเก็บกล่อง ฟื้บฟื้บฟื้บเดี๋ยวโซโล่เลยโซโล่ดันพระเลยถ้าไม่ผ่านนะฮะ <laughs> ก็ไม่ผ่าน <laughs> คือถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวพาน้องๆมาแบบมาทำทีหลังนะใครที่ได้รหัสนี้ไปเนาะ ไหนวะดันพระดันพระ นี่ไงบุตด้า ไปลงดันพระกันเลย นี่ลงครั้งแรกของพี่เลยนะจริงแบบที่ลงคนเดียวอะโซโล่ทำผลพระตื่นให้น้องๆมาดูกันว่าพี่จะผ่านหรือเปล่า น้องๆจะได้ผลพระไปหรือเปล่านะฮะมาลุ้นกันตรงนี้แหละมา ต่อยรัวๆต่อยยับยับโอ้ยโอ้ย น่าจะผ่านอยู่มากแบบนี้ โอ้ย มึงก็น่า ต่อยครับต่อยยับ ต่อยยับ ต่อยยับ ผ่านก่อนแรกแล้ว แล้วเรือขับไม่ได้ด้วย โอ้จะไปยังไงเนี่ย โอ้เกือบตายเรือขับไม่ได้อ่ะคนดูผมไม่ผ่านแน่เลยว่ะเรือมันบั๊กอ่ะลองดูกันเอาให้ถึงที่สุดอุตส่าห์จะทำให้น้องๆเนี่ยเรือไม่มีเรือไม่ผ่านเอ้ยเรือบั๊ก นี่พี่อุตส่าห์ตั้งใจมาทำผลตื่นให้น้องๆนะครับเนี่ย แต่แบบเรือบั๊กไงโอ้โหพี่แบบไม่มีโอกาสยืนในน้ำเลยนะทีเนี้ย มาดูว่าพี่จะสามารถผ่านได้หรือเปล่านะครับช่วยกันกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ในการผ่านด่านนี้ด้วยนะฮะน้องๆที่ได้ ID ไปจะได้แบบผลพระตื่นแบบง่ายๆนะฮะ แล้วพี่จะไปยังไงวะเนี่ย จมน้ำตายก่อนนะ มา โบ ก็อดฮิวแมนซะอย่างต้องไหวดิวะ โซโล่ดันพระแบบตึงๆโอ้ย มันมีพระเหมือนเราด้วยมันมีพระเหมือนเราด้วย คอมโบคอมจอยคอมโบคอมจอย บุ๊บ โอ้ย แล้วกูลดเยอะอยู่นะ ไหวไหมเนี่ย โอ้ยจะใช้ skill สิวะกูกระเด็น ผ่านแล้วผ่านแล้ว หรือผมต้องใส่ item อื่นวะผ้าคลุมคาตาโคริมันเหมาะไหมเนี่ยทุกคน กูไม่ผ่านแน่เลย <laughs> อย่ายอมอย่ายอม เปิดเผาได้ป่าวะในเนี้ย เฮ้ยเปิดได้ โอ้ยจะตายจะตายเฮ้ยมันมีมาสายฟ้าโอ้ยไม่ไหวว่ะ พี่ไม่น่าไหวนะน้องๆ โอ้ยกูตาย กูตายแน่ๆกูตายแน่ๆดูดเลือดขอดูดเลือดหน่อยโอ้โหมันมาถึงมันก็ระเบิดเลยอ่ะโอ้เยอะจังกูตายแน่ๆกูใส่ยับ เออไม่น่าผ่าน <laughs> จะร้องไห้ โอ้โหมันระเบิดตัวอย่างเดียวเลยอ่ะทุกคนมันอะไรเนี่ย โอ้โหมันระเบิดตัวยับยับเลยว่ะ มี skill เดียวเรื่องไงพวกมึง อ้อระเบิดแก ตาย ไม่เอาแล้วพี่ไปเล่นแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าน้องๆไปทำกันเองนะฮะถ้าอยากจะได้ผลพระตื่นนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ID นี้เนาะก็จะเป็น ID ผลพระนะครับนี่ ID ผลพระมีดาบยามะนะครับกีตาร์บุ๊กก็มีหมัดก็อดฮิวแมนนะครับเผ่ามนุษย์ V3 แล้วก็เงิน63ล้านเงินม่วง140,000นะครับนี่ประมาณนี้เดี๋ยว status ก็สามารถเอาเงินม่วงไปรีได้นะครับไม่ต้องห่วงเลยรีได้แบบชิวๆของก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยนะครับพวกผลปีศาจแล้วก็ดาบก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะเหมือนเดิมครับเพียงแค่กดติดตามช่องพี่นะครับแล้วก็กดไลค์นะครับคอมเมนต์ว่าน้องชื่ออะไรแล้วก็ติดตามช่อง YouTube ของพี่หรือยังนะครับแค่นี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ ID นี้ไปเลยสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาน้องๆทุกคนไปก่อนแล้วนะครับเราเจอกันใหม่ EP หน้าครับบ๊ายบาย เอ้ากูโดนไล่ฆ่าไอ้สัตว์ ใครวะ โอ้ จะมารีวิวผลเฮ้ย